ทำระบบการส่งน้ำประปาที่มีคุณภาพแล้ว แต่เราลืมบอกประชาชนว่าน้ำประปาที่ออกมาจากก๊อกบ้านคุณเนี่ยมันดื่มได้นะ
น้ำประปาเนี่ยมันควรที่จะเป็นน้ำที่ต้องสะอาด สวัสดีครับ UrbanChange Podcast ครับ รายการที่จะพาทุกคนไปพูดคุยเกี่ยวกับแนวคิดการพัฒนาเมือง และก็ประเด็นเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองหลายๆ รูปแบบครับผม โอเคครับพี่บอมวันนี้อาจจะแปลกตานิดนึงบนด้านหน้าเรา ขวดน้ำ2ขวด
ครับ
ผมมีเรื่องชวนคุยนิดนึงครับ
โอเค
พี่บอมเห็นขวดน้ำ2ขวดเนี่ยพี่บอมรู้สึกว่าพี่บอมอยากจะกินน้ำ2ขวดนี้ไหมครับ
รู้สึกว่ากินได้แล้วกัน
รู้สึกว่ากินได้ใช่ไหมครับ
มันดูเป็นอยู่ในขวดน้ำดื่มเนาะมันดูเป็นน้ำขวดน้ำดื่มที่เราคุ้นเคย
สำหรับการดื่มโดยเฉพาะ
ใช่ กินได้
โอเคในขวดใดขวดหนึ่งใน2ขวดเนี้ย
อืม
มันมีขวดหนึ่งที่เป็นน้ำประปา พี่บอมจะกล้ากินไหมครับ
ไม่กล้า
เอ้าทำไมล่ะครับ
<laughs> ก็น้ำประปาเขาไม่เราไม่กินน้ำประปามาในประเทศเนี้ย
น้ำประปา ก็ใช่แต่ทำไม
อ่าอ่า
มันก็อยู่ในขวดน้ำเหมือนกันนะปิดสนิทด้วย แต่ผมแค่บอกว่ามันมีน้ำประปาในเนี้ย
มันไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
เรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดไงน้ำประปามันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นน้ำที่จะเอามากินได้
แต่จริงๆ2ขวดนี้เป็นน้ำดื่มนะครับผมเอามาเป็นน้ำดื่มเลย
อ่า แสดงว่ากินได้เลยใช่ไหม
จะดื่มได้เลยครับดื่มได้
โอเคขอหนึ่งขวดเลยนะ
ใช่ก็วันนี้นะครับที่เราจะมาชวนคุยกันก็คือเรื่องของน้ำประปาดื่มได้
ครับ โอเค
ผมอยากถามก่อนว่าพี่บอมใช้น้ำดื่มน้ำประปาในชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างครับ
หลักๆน้ำประปาก็ใช้เพื่อ อาบน้ำทำความสะอาด
ครับผม
ต่างๆเนาะ น้ำดื่มซื้อเอา
ซื้อ
ซื้อก็คือซื้อเป็นแท้งๆมาอยู่บ้านนะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าอยู่ข้างนอกก็ซื้อใส่ขวดพลาสติกนั่นแหละ อืมแบบเนี้ย
อ๋อครับไม่ได้ซื้อเป็นแพ็คแต่ว่าซื้อเป็นแบบแท้งใหญ่ๆแล้วก็มากรอกใส่ขวดอีกที
มากรอกใส่ใช่ขวดอีกทีนึงเป็นแบบนั้นแล้วโฟอ่ะ
อ๋อโอเค ของผมเนี่ยก็จะเป็นการซื้อน้ำครับเป็นแพ็คแบบ6ขวดอย่างเงี้ย6ขวด
อืมอืมอืม แต่ว่าข้างในก็เป็นขวด
ก็ประมาณ ใช่เป็นขวดแบบปิดสนิท
นี่แหละ อืม อืม
ก็เป็นน้ำดื่มได้หรือแม้กระทั่งผมก็จะบางครั้งก็แบบ รีบๆก็จะแบบไปตู้กดน้ำครับที่มันหยอดเหรียญบาทนึงอย่างเงี้ยก็จะซื้อน้ำกินอย่างนั้นใช่มันจะตามหอพักครับมันจะมีตู้กดน้ำอย่างนี้เยอะทั่วไปตามหอพักเลย
ครับ ครับ อ๋อเหรอ อ่า อ่าอ่าโอเคนึกออก
ส่วนเรื่องน้ำประปาเนี่ยผมก็อย่างที่พี่บอมครับใช้อุปโภคบริโภคไปในเชิงของการแบบชะล้างความสะอาดทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ไม่ได้เอามาดื่มขนาดนั้น
ไม่มีไม่เคย
เพ ราะความรู้สึกเราคิดว่าน้ำประปาเนี่ยมัน
ไม่สะอาด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอย้อนก่อนคำว่าน้ำประปามันต้องสะอาดสิครับเพราะว่าเราใช้อาบน้ำอ่ะ
<laughs> มันสะอาดแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่จะเอามากินไง
อ๋อ
อ่าอืม
น้ำประปาเนี่ยมันควรที่จะเป็นน้ำที่ต้องสะอาดในขณะที่แบบเราเอามาล้างหน้าแปรงฟันอย่างเงี้ยมันก็อยู่กับร่างกายเรามันก็ต้องสะอาดแบบสามารถกินได้เลย
อืม อืม
ไม่ใช่เหรอครับ
ถูกต้องคือมันคือจริงๆมันมีมาตรฐานของงานราชการอยู่เนาะที่บอกว่าน้ำที่จะเป็นน้ำประปาได้เนี่ยจะต้องมีความสะอาดระดับไหน
อืม ครับ ใช่ครับอืม
ถูกต้องไหม
ครับ
แต่ว่า เอาสถานการณ์ความสะอาดก่อน อย่าว่าแต่เอามากินเลย
ครับ
ทุกวันนี้อย่างตัวเราเองอ่ะเราอยู่ในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะน้ำประปาในเขตอำเภอเมืองเนี่ยบางทีเปิดออกมายังเห็นเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลอยู่เลย
อืม โอเป็นน้ำโอวัลตินอย่างเงี้ยครับ
ประมาณนั้นเลย
<chuckles> เออ
บางทีท่อแตกบ้างใช่ไหมซ่อมท่อเสร็จมันก็จะต้องมีการเจือปนของเศษดินเศษโคลนเข้ามามันก็เห็นเลยอะน้ำประปาแต่ว่าทุกวันนี้ดีหน่อยทุกวันนี้น้ำประปาที่มาถึงบ้านอะเราไปทำเป็นเครื่องกรองไว้
อืม อ่า ครับ อืม อืมมีเครื่องกรองอีกทีเหรอ
อีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาเป็นน้ำประปาที่บ้าน
อืม ครับ
ทุกวันนี้ก็เลยไม่ค่อยจะเห็นน้ำประปาสีน้ำตาลละ
อืมเพราะว่า
เพราะว่ามีเครื่องกรอง
อ๋อเพราะว่า มีเครื่องกรองนั่นเองแต่ว่าของผมมันไม่รู้ว่ามีไม่มีนะเพราะว่าอยู่หอพักแต่มันก็เลยย้อนกลับไปว่าเออทำไมประชาชนอย่างเราก็ต้องเตรียมตัวมีเครื่องกรองน้ำเอาไว้ทั้งที่
<laughs> ใช่ ดูแลกันเอง
เออต้องทำอย่างนี้กันเหรอครับกับทุกบ้านอย่างเงี้ยในยุคเนี้ยใช่ไหม
<laughs> โฟรู้ไหมว่าธุรกิจเครื่องกรองน้ำในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ที่ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เราจะคุ้นชินว่ามีธุรกิจอ่ะเครื่องกรองน้ำที่เป็นกรองแล้วดื่ม
ยังไงครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราไปตามพวก ห้างสรรพสินค้าที่ขายเครื่องใช้ต่างๆในครัวเรือนอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีเครื่องกรองที่เป็นเครื่องกรองน้ำประปา
อืม
อย่างนี้เลยนะ
ครับ
แล้วมีแยกประเภทด้วยนะว่าเป็นเครื่องกรองน้ำประปากับเครื่องกรองน้ำบาดาล
อืม
มันแปลกที่ทำไมเราต้องมีเครื่องกรองน้ำประปาในประเทศนี้
เออใช่ไหม
แล้วก็ขายได้ด้วยแล้วไอ้เครื่องกรองน้ำประปาเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนทุก6 เดือนด้วยนะแสดงว่าน้ำประปาในบ้านเราเนี่ย ไม่มีใครมีความเชื่อมั่นธุรกิจนี้มันถึงเกิดขึ้นไง
อ๋อประมาณว่าธุรกิจนี้เกิดจากความที่คนไม่เชื่อมั่นว่าน้ำประปานั้นสะอาดเขาเลยต้องหาในสิ่งที่ทำให้มันสะอาด
ใช่น้ำประปา ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือไอ้พวกกล้องกรองน้ำพวกนี้
ใช่คือเราเข้าใจนะเครื่องกรองน้ำที่กรองน้ำบาดาล
อืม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  ครับ
อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเครื่องกรองน้ำประปาที่กรองน้ำอีกทีที่ออกจากโรงประปาอีกทีอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องปกติ
เออแต่เรามองเป็นเรื่องปกติใช่ป่ะตอนเนี้ย
<laughs> ประมาณนั้น
เคสตัวอย่างที่ดังๆเลยเทศบาลตำบลอาจสามารถ
ครับจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่ใช่ใช่จังหวัดร้อยเอ็ดที่เราไปมาแล้ว
อืม
ที่เราไปดูมาจริงๆเลยว่าเฮ้ยน้ำประปาดื่มได้เป็นยังไง
อืม
ก็คือมันเกิดจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือคณะก้าวหน้าเนี่ยเข้าไปทำ
ครับ อืม
นโยบายนี้ทำ
อืม
เรื่องของน้ำประปาดื่มได้เนี่ย
อืมอืม
แล้วทำให้เกิดขึ้นได้จริงที่เราไปลงพื้นที่มาครับพี่บอม
อืมอืมอืม
จำได้ไหมครับที่เราไปกินน้ำตรงนั้น
จำได้จำได้
เรารู้สึกยังไงครับเราไปกินน้ำตอนนั้นที่เราไปดู
คือต้องบอกว่าส่วนตัวณเวลานั้นนะ
ครับ
จริงๆก็ไม่ได้อยากกินหรอก
<chuckles> ครับ
แต่ว่าก็อยากจะทดสอบไงว่ามันรู้สึกยังไงกินน้ำประปาที่บอกว่าน้ำประปาดื่มได้เนี่ยแต่เรื่องนี้ต้องชื่นชมตัวนายกด้วยเนาะนายกเทพพร
อืม ครับ ครับ นายกเทพพร
จำปานนท์เนาะ
ครับผม
ที่เป็นนายกเทศมนตรีตำบลอาจสามารถแกก็เข้าใจในปัญหาเรื่องของความเชื่อมั่นเนาะ
ครับ
ทำตั้งแต่ให้น้ำที่ออกมาจากโรงผลิตเนี่ย
ครับ
ได้คุณภาพในระดับที่ดื่มได้
ใช่ครับ
แล้วแกก็รู้ว่า คนก็ยังไม่เชื่อมั่นนะ
อืม
คนจะเชื่อมั่นก็ต่อเมื่อท่อที่ส่งน้ำเนี่ย มันสะอาดด้วย
อืม
คนก็จะเชื่อมั่นจริงๆที่สุดก็คือน้ำที่ออกมาจากก๊อกที่บ้านเขาเนี่ยณเวลานั้นน่ะ ยังอยู่ในคุณภาพที่ดื่มได้ด้วย
อืม
เพราะนั้นการทำน้ำประปาดื่มได้ของเทศบาลตำบลอาจสามารถที่เราไปดูกันเนี่ย
ครับ
มันคือการทำทั้งระบบไม่ใช่ทำแค่ ผลิตแล้วดื่มได้
อืมแต่มันก็คือการลำเลียงด้วยนะครับ
การลำเลียงรวมไปถึงการ confirm
อืม
ณปลายทางว่าน้ำที่ออกมาณปลายก๊อกอ่ะหรือน้ำที่เข้าบ้านคุณอ่ะ
อืม
อยู่ในระดับที่สะอาดดื่มได้
อืม งั้นก็แสดงว่าการทำน้ำประปาดื่มได้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้จริง
ครับ
ในทุกๆพื้นที่ที่เห็นคณะก้าวหน้าทำเนี่ยก็เหมือนกับว่าทำได้หลายๆที่แล้วอย่างเช่นที่ร้อยเอ็ดหรือหนึ่งอาจสามารถนี่
อืม ครับ
แล้วก็เทศบาลตำบลโพนที่กาฬสินธุ์
อืม
แล้วก็ที่หนองแคนที่มุกดาหาร
อืม
แล้วก็ที่ดอนวัวที่มหาสารคามแล้วก็อันสุดท้ายคือนาบัวของอุดรก็คือว่าคือการทำน้ำประปาดื่มได้เนี่ยมันมีประโยชน์ใช่ไหมครับพี่บอม
ครับ อืม มันก็มีดีกว่าไม่มีอ่ะถ้าพูดแบบกำปั้นทุบดินนะ
อ่า ครับ
ทำไมจะไม่ดีล่ะในเมื่อแบบน้ำประปามันสะอาดถึงขั้นที่ดื่มได้
อืม
แต่เราเชื่อว่าการที่เรามีนโยบายหรือการที่เราทำให้น้ำประปามันดื่มได้เนี่ยเราไม่ได้เป็นการบังคับว่าประชาชนต้องมาดื่มนะ
อืม
แต่ว่าเรา ยืนยันคุณภาพของน้ำที่ผลิต
ครับ
ว่ามันสะอาดในเลเวลที่คุณดื่มได้
อืม
คือสะอาดมากๆอ่ะคือไม่ต้องกังวลว่าเปิดไปแล้วน้ำจะเป็นน้ำโอวัลติน
อ่า
น้ำจะเป็นน้ำชาไทยอะไรเงี้ย
อ่าคือเหมือนกับว่ามันเป็นมาตรฐานที่บอกไว้ว่าเฮ้ยน้ำเนี้ยสะอาดนะ
ใช่ใช่
สะอาดแบบสามารถดื่มได้เลย
เพราะฉะนั้นก็ตัดข้อกังวลในชีวิตได้หนึ่งเรื่องว่าวัน
อืม
ไม่ใช่แบบทำงานกลับมาเหนื่อยๆแล้วมาเปิดน้ำแล้วแบบ เอ้าเฮียวันนี้น้ำอาบไม่ได้เฮียวันนี้น้ำสกปรกมาก
อืม ยิ่งถ้าน้ำไม่ไหล
ต้องเปิดน้ำทิ้งเพื่อ
<chuckles>
ล้างท่อใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ตัดความเสียเวลาความกังวลเรื่องนึงแล้ว
อ่า
confirm ไปเลยว่าน้ำที่คุณใช้ทุกวันในชีวิตประจำวันเนี่ยสะอาดมากๆกระเด็นเข้าตากระเด็นเข้าปากไม่ต้องกังวล
อืม อืม พอดีผมมีข้อมูลมาแชร์แล้วกัน
อืม
ผลสำรวจของกรมอนามัยในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 เขามีการสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมการดื่มน้ำโดยมีผู้ตอบแบบสำรวจรวม 700 คน เขาเชื่อว่าน้ำประปาดื่มไม่ได้เนี่ย 54% ครับ
อืม
ดื่มได้ 30% แล้วก็ไม่รู้เลยว่าดื่มได้หรือดื่มไม่ได้เนี่ย 15% ครับ
อันนี้คือในพื้นที่ที่บอกว่ามีน้ำประปาดื่มได้เนาะ
ใช่ครับ คนไทยกังวลเนี่ยก็คือว่าการใช้น้ำประปาเนี่ยมันมีหลายสาเหตุครับที่เขารู้สึกว่าไม่เชื่อมั่นว่ามันสะอาด
อืม
หลักๆคือสถานที่ผลิตน้ำครับ
อืม
แล้วก็ แหล่งต้นกำเนิดน้ำนะครับ แหล่งน้ำที่เขาสูบมาเพื่อผลิตน้ำประปา
อ่าอืม
แบบพวกห้วยหนองคลองบึงอย่างเงี้ยเขาไม่เชื่อว่ามันสะอาดมากพอที่จะเอาน้ำพวกนั้นมาทำเป็นน้ำประปาดื่มได้
ครับครับ โอเคเข้าใจ
หรือแม้กระทั่งกระบวนการต่างๆที่ไม่รู้ว่าได้มาตรฐาน
อืม
แต่ถามว่าผมเชื่อมั่นนะครับว่าระบบการทำงานของน้ำประปาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเขาต้องทำให้มันดีอยู่แล้ว มันเป็นเกณฑ์ของมันอยู่แล้วในการตรวจสอบ
อืมอืมอืม
แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าในบางพื้นที่เนี่ยถ้าเขาบอกว่าน้ำประปาดื่มได้เนี่ย ผมไม่รู้นะว่าคือถ้าเป็นผมอะความเชื่อมั่นในการใช้น้ำประปาเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดนั้นเพราะว่าตั้งแต่เด็กอะครับ
อืม อืมอืม
เรา เวลาเราเตะบอลหรือว่าเล่นกีฬามาเหนื่อยๆครับเราจะชอบแบบไปกินน้ำประปาเปิดใช่ไหมครับ
เปิดก๊อกใส่เลยก๊อกปาก
ใช่ แล้วแม่จะมาด่าเลยว่าทำไมกินน้ำประปามันไม่สะอาดนะอย่างเงี้ยมันเลยความเคยชินว่าเราแบบเฮ้ยไม่กล้ากินอ่ะ
ฝังหัวไปละ
เออฝังหัวมาแต่เด็ก
ว่าน้ำประปาไม่สะอาด
ใช่ๆผมเลยอยากจะย้อนถามครับว่าเอ้ยมันมีสิ่งไหนที่เขาลืมทำหรือเปล่าครับในการสร้างความ ให้แบบเอ้ยเราสามารถดื่มน้ำประปาได้นะ
มีครับมันก็คือเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นนั่นแหละ
อืม
คือประเทศเราอ่ะมักจะลืม
ครับ
ทำเรื่องนี้ก็คือเราทำให้โรงประปาใช่ไหมครับสามารถผลิตน้ำประปาได้แล้ว เราทำระบบการส่งน้ำประปาที่มีคุณภาพแล้ว
ครับ
แต่เราลืมบอกประชาชนว่าน้ำประปาที่ออกมาจากก๊อกบ้านคุณเนี่ยมันดื่มได้นะ
อืม
คนไม่รู้ไงว่าน้ำประปาที่คุณผลิตมากับน้ำประปาที่มาออกหน้าก๊อกบ้านฉันเนี่ยมันสะอาดเท่ากันนะหรือมันใกล้เคียงกันมากๆนะ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็อยากจะกลับไปที่นายกเทพพรที่เทศบาลตำบลอาจสามารถอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
ที่แกเข้าใจเรื่องนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ทำออกมาให้เป็นรูปธรรมก็คือใช้เทคโนโลยีในการที่จะตรวจวัดคุณภาพน้ำเป็นระยะเลยเพื่อให้มั่นใจว่า
ครับ
น้ำ ที่ถูกส่งมาตามท่อหลังจากที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ในคุณภาพที่ดื่มได้
อืม
ทั้งหมด
อืมยังแบบสามารถเช็กได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋
ถูกต้องแล้วเปิดเผยข้อมูลเลยว่าเทศบาลตรวจวัดคุณภาพน้ำตรงไหนบ้างคุณภาพณจุดนั้นเป็นอย่างไรบ้างคือประชาชนสามารถเข้าไปดูได้เลยครับว่าณจุดตรวจวัดตรงบ้านฉันเนี่ยคุณภาพน้ำเป็นอย่างไร
อ อืม อาแบบตัวเลข
เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำที่เข้ามาใน ท่อประปาของบ้านคุณเนี่ยอยู่ในระดับที่
อืม
สะอาดมากพอที่จะดื่มได้ ตามมาตรฐานที่
อ๋อ
กรมอนามัยกำหนดหรือที่เคลมไว้อะไรก็แล้วแต่
ครับ
อันนี้คือวิธีการที่สร้างความเชื่อมั่น
ครับ
อันนี้เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะ
อืมๆ
ไม่ได้เกี่ยวกับการผลิตน้ำให้สะอาดหรือไม่สะอาดเลยนะ
อืม
แต่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเพื่อเปลี่ยนภาพจำใหม่
อืมเปลี่ยน mindset ใหม่
ว่าน้ำประปามันก็ สะอาดได้แต่ เราก็เชื่อนะว่า นายกเองเนาะอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเดาเอาว่า
ครับ ครับผม
ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าคนจะต้องเปลี่ยนจากการดื่มน้ำแบบเนี้ย มาดื่มน้ำประปา
อืม
ใช่ไหมเพียงแต่ว่า ไอ้คำว่าน้ำประปาดื่มได้เนี่ย มันเป็นการพูดเพื่อให้รู้ว่าน้ำประปาของบ้านคุณเนี่ยของชุมชนคุณเนี่ยมันสะอาดมากๆในระดับที่
อืม
คุณจะเอามาดื่มก็ได้
ครับ
แต่เราเชื่อว่าคนก็เอามาล้างจานใช่ไหมครับล้างผัก มันก็ดีกว่าเอาน้ำประปาที่มันไม่สะอาดอ่ะหรือเอาน้ำประปาที่คุณภาพไม่ดีอ่ะ มาล้างจานล้างผักปะ
อืมจริงครับจริง
ถูกไหม มันก็ประหยัดไปได้หรือบางอย่างที่เราต้องการ ความสะอาดมากๆจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะเช่นอย่างบ้านเราเนี่ยบางทีเปิดน้ำออกมาน้ำขุ่นก็ไม่กล้าไปล้างจานละ
อืมใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วน้ำมันใส น้ำมันสะอาดดื่มได้โอ้มันคงจะดีมาก
อืมมันเพิ่มความรู้สึกเราให้อยากที่จะใช้มัน
ใช่ไหม ใช่ไหม หรือแม้กระทั่งเอาไปซักผ้า
อาเออๆเรื่องซักผ้านี่เห็นเหมือนกันน้ำแบบขุ่นๆมาอย่างเงี้ยเสื้อสีเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยมี
เศร้าเลยนะยั
<chuckles>
งไม่พอนะถ้ามันใสก็จริงแต่บางทีมันสะอาดหรือเปล่ามันก็ไม่รู้ไง
ใช่
ถ้าเขา confirm ว่ามันสะอาดมากๆถึงขั้นนั้นก็มันก็เหมือนกับเอาน้ำจากขวดมาเทซักผ้า
อืม อืมเรามั่นใจใช่
ทำไมมันจะไม่ดีล่ะ
ครับพี่บอมแล้วไอ้คำว่าน้ำประปาดื่มได้เนี่ย
อืม
มันโยงเกี่ยวกับ เรื่องของการพัฒนาเมืองหรือว่าการช่วยให้เมืองเนี่ยพัฒนาได้ยังไงบ้างครับ
เรื่องน้ำประปาดื่มได้เนี่ยมันเข้าไปยกคุณภาพชีวิตโดยตรงเลยนะ
ครับ
เหมือนที่พูดไปตอนแรกครับมันคือการตัดเรื่องของความยุ่งยากในชีวิตออกไปอย่างหนึ่งเอาเวลาวุ่นวายพวกนี้ไปทำอย่างอื่น
อา อืม อืม อืม
แค่นี้คุณภาพชีวิตก็เพิ่มแล้วหรือมันอาจจะมีตรงกว่านั้น
อืม
เช่นบางคนอาจจะเอาน้ำประปาเนี่ยไปทำธุรกิจได้เลย หรือแม้กระทั่งเอาไปลดต้นทุนบางอย่างได้เลยเช่นบางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ล้างผักนะด้วยน้ำประปานะเขาต้องน้ำอย่างนี้นะ
อืม อืม ครับ น้ำดื่มที่แบบสั่งมาเป็นถังเลย
หรือไม่งั้นก็ต้องซื้อเครื่องกรองมานะ
อาเครื่องกรองอย่างนี้อีกแล้ว
ถ้ามันมีน้ำประปาพวกนี้
ครับ
บางทีเขาอาจจะล้างผักได้โดยกังวลน้อยลงใช่ไหมครับหรือหลายๆบ้านก็คงไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ
อืม
เครื่องกรองมากรองแล้วเอามาล้างผักล้างจานมันมีนะบ้านที่ไม่เชื่อมั่นในน้ำประปาเลยแล้วก็ยังมีในมิติของความเท่าเทียมด้วยครับ
อืม เอ๊ยยังไงครับตอนนี้
ก็คืออย่าง
อืม
หลายๆเมืองเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนเปราะบางเนาะ
อาครับ
แต่เขาก็เป็นคนเนาะเขาก็เป็นมนุษย์เขาก็ต้องการเข้าถึง
อืม
น้ำดื่มน้ำที่สะอาดละกันเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะการอุปโภคเนาะ
อืม ครับ
ถ้าเมืองไหนมีน้ำประปาที่สะอาดที่ดื่มได้เนี่ยครับก็จะช่วยลดภาระในเรื่องของการที่เขาต้องเนี่ยเสียเงิน
อ
ไปซื้อืน้ำดื่มใช่ไหม
ม ครับ
เพื่อที่จะบริโภคทุกวันวันหนึ่งก็ 2-3 ขวดอย่างเงี้ยครับก็หลายสิบบาทอะสำหรับคนที่
อืม ใช่ๆ
หารายได้วันต่อวันเนี่ยโอ้ช่วยได้เยอะนะ
ครับเออก็จริงๆๆ
ไม่ต้องเสียเงินไปกับค่าน้ำดื่มเนี่ยครับวันละ20
อืม
บาท
อืม
ประมาณนั้นน่ะเอาเงิน20 บาทเนี่ยครับไปทำอย่างอื่นก็ช่วยให้เขามีโอกาสในสังคมมากขึ้นช่วยให้เขามีโอกาสในทางเศรษฐกิจวันหนึ่งเขาอาจจะเลิกเป็นกลุ่มเปราะบางก็ได้
อื ม อาใช่ไหม
เอาเงินไปเก็บเงินไปกินได้เก็บเงินไปเช่าที่พักได้
พัฒนาอย่างอื่น ครับอา
แบบเนี้ย
มันมองได้เป็นแง่นี้ได้เลย
ใช่ใช่
ยิ่งมันเกิดในพื้นที่เทศบาลนครขอนแก่นก็เราก็เห็นกันอยู่
ใช่ฮะใช่
ว่าเอออย่างน้อย ถ้ามันมีสิ่งเนี้ยช่วยให้การดำรงชีวิตเขามันง่ายขึ้นมันทำให้เขารู้สึกว่าเขายังถูกช่วยเหลือจากเมืองอยู่อะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ผมคิดว่าเขาก็คงอยากที่จะพัฒนาตัวเองแหละอยากที่เปลี่ยนตัวเองอะอืม
ครับ อ่ะคิดง่ายๆนะสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาหาเงินได้วันละ150เนาะ
อา
เขาต้องเจียดเงินมาซื้อน้ำเนี่ยวันละ20
อืมน้ำ2ขวดเล็กอา
อ่ะคิดเป็น
หรือขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
ก็ตั้งเกือบ10%นะเท่าไหร่แล้วนั่นแหละ
อืม
สมมติว่าเขาหาเงินได้วันละ100อย่างเงี้ย
อา
น้ำเปล่า10 บาท15 บาทก็ช่วยได้ตั้ง10-15%แล้วนะ
อืม
เออ
อย่างน้อยเขาก็จะมีเงินเก็บ
ถูกต้องเขาเอาเงินไปทำอย่างอื่นที่มันต้องอะไรที่มันจำเป็นต้องซื้อจริง
ในการซื้อ อา อืม เอ๊ะวันนี้ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างผมถามพี่บอมว่าสนุกไหม
ๆเออ
พี่บอมว่าสนุกไหมครับอา
สนุกนะเออแต่มันก็ยากอยู่
เออก็ยากจริงครับเราถามว่าเราความถนัดไหมก็ไม่ถนัดหรอกครับแต่ว่าผมแค่อยากจะชวนทุกคนน่ะมาคุยเรื่องนี้ครับเพราะว่า
<laughs> ครับครับ
ในประเด็นเรื่องน้ำประปาดื่มได้มันเริ่มที่จะเป็นประเด็นหลักในบ้านเราแล้วว่าเฮ้ยทำไมเราถึงจะไม่มีน้ำประปาที่ดื่มได้บ้าง
อืม
เพราะว่าอย่างเทศบาลตำบลอาจสามารถก็ทำได้แล้ว
ครับ
อย่าง นาบัวดอนวัวอะไรที่เนี่ยเขาก็เป็นแค่ท้องถิ่น
ครับ
แต่เขาสามารถมีน้ำประปาดื่มได้แล้วแต่ในกับบางเมืองเงี้ยยังไม่มีน้ำประปาที่ดื่มได้เลยยังไม่สะอาดมากพอที่จะเอามาล้างหน้าล้างจานนะฮะ
อืม อืมอืม
เอาไปซักผ้ายังคิดแล้วคิดอีกอย่างเงี้ย
อืมอืมถ้าอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเรื่องน้ำประปาดื่มได้เนี่ยเขาไม่พูดกันละ
ใช่ไหมฮะ
มันเป็นเรื่องที่แบบ
เอ
super basic ที่สุดละ
อ ผมไปสิงคโปร์ผมยังกล้ากินน้ำประปาเขาเลยเพราะเขาเคลมว่ามันกินได้แล้วเขาไม่ได้พูดเลยมันแบบต้องมารณรงค์อะไรนะเพราะเขาต้องทำให้มันสะอาดอยู่แล้ว
เออ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว
ใช่โอเคก็จบไปแล้วครับวันนี้กับเรื่องของน้ำประปาดื่มได้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ตามใหม่ใน EP หน้าว่าเราจะคุยกันเรื่องเนื้อหาอะไรสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกินน้ำโชว์เลยอันนี้น้ำดื่มนะน้ำดื่ม
<laughs> โอเค
ดื่มได้ครับดื่มได้